สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันกับข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พ้อกับผม อธิปกรณ์ นาถมทอง มื้อนี้ลักษณะอากาศสิเป็นจั่งใดเฮามาติดตามกันเลยครับ จากแผนที่ความกดอากาศสิเห็นได้ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้สิเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็ยังมีฝนตกอยู่ครับ ครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมฆกับปกคลุมหนาดีตลอดทั้งภาคนะครับ แต่ว่าก็สิบางเบาแน่ช่วงตอนล่างของภาคครับ ต่อไปเรามาเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็สิเห็นได้ว่า ฝนที่ตรวจได้จริงก็บ่ได้พบหลายนะครับ ส่วนหลายก็สิเห็นอยู่ บริเวณทางตะวันตกนะครับ ตะวันตกของภาค โดยเฉพาะจังหวัดชัยภูมิเลยแน่นะครับ ต่อไป เรดาร์ตรวจอากาศ สกลนครนะครับ ก็บ่ได้พ้อก็บ่ได้ตรวจพบพ้อฝนพ้อปานใดนะครับ ก็สิเห็นอยู่ที่บริเวณ อุดรและก็หนองคายนะครับ ครับรับสำหรับลักษณะอากาศในมื้อนี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็สิมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนหลายก็อยู่ในบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองคาย เลย อุดรธานี และก็จังหวัดชัยภูมิครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดบ่ายนี้คาดหมายไว้ว่าอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ และก็อุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ โดยเฮามาเบิ่งการกระจายตัวของอุณหภูมิ ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ โดย อุณหภูมิสูงสุดคาดหมายไว้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ สามสิบสาม องศาเซลเซียส และก็อุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าอยู่ที่จังหวัดเลย และก็บึงกาฬ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เฮามาเบิ่งคาดหมายลักษณะอากาศในฤดูฝนกันนะครับ โดย สามสี่ มื้อแรกของสัปดาห์ฝนก็อยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ หลังจากนั้นก็สิเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นในสุดสัปดาห์ก็สิลดลงเหลืออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ครับสำหรับในช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ยังมีฝนตกอยู่ บริเวณพื้นที่ใดที่มีฝนตกก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคและก็ทางการเกษตรด้วยนะครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศมื้อนี้ ก็มีเพียงส่ำนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน